ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Looking Game เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะฮะ วันนี้ผมจะมาลุยแรงค์นะฮะ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ น่าจะประมาณเกือบๆอาทิตย์นี่แหละ ฝีมือก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แรงก็ยังน้อยๆอยู่ ใครที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผม มาเรามากดไปลุยแรงค์กันเลยดีกว่ามั้ง นี่ครับแรงผม ผมอยู่เวตเตอร์เรนหนึ่งนะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มสงครามกันเลยดีกว่า มา ในโหมดนี้ ห้าห้า ปะทะ ห้าห้า นะฮะ มันอยู่เหมือนกันนะ โหมดอื่นนี้ผมยังไม่ลองเล่นเลย แต่ผมชอบเล่นโหมดนี้มาก ยิงกันมันเลย เอาแล้วครับ นี่ นี่ ผมใช้เป็นปืน เอ็ม สี่ นะฮะ แอล เอ็ม จี นะฮะ มา ลุยๆเลยเพื่อนเพื่อนไป ไปไป เราต้องสังหารมัน อืม จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย เพิ่งเคยเล่นด้วย มา ไหนดูดิ นี่ เอาเก็บหนึ่งสวย เข้ามาเลย โอ้โห แค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอก อ๋อ เดี๋ยวเก็บคนนี้ด้วย ไหนเอานี่ไง เก็บเลย โอ้โห แตกไป เอา เอา ตายซะแล้ว โอ้ ไม่เป็นไร ลุยต่อเลยดีกว่า มา อยู่ไหน ปุ๊บ เข้ามา เข้ามา ปุ๊บ ไป ปาระเบิดไปก่อน ปุ๊บ รอไว้ รอไว้ โดนไม่โดนช่างมัน เคนี่ศัตรู ยิง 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 สวย สวย โอ้โห เก็บสามครับ ก็มาดีครับ นี่ รีโหลดแป๊บ อืม มา มา ไอ้นี่ เก็บ เก็บอีกไหม เรียบร้อย อ้าว กูนี่แหละ เรียบร้อย โอ้โห อืมหือ ไป ลุยต่อเลย ยาวๆไป โอเค ไป ไหน ศัตรูอยู่ไหนอีก ปุ๊บ อื้อหือ กาดไปก่อน มา นี่ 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 เก็บสามอีกแล้วครับ อ๋อ เก็บสี่ โอ้โห ไงล่ะ ไงล่ะครับ ก็มาดีครับ เนี่ย โอ๊ย ติดติด กาดไป โดด อื้อหือ โอ๊ย วูด นี่ รีโหลดเร็วเร็ว ปุ๊บ เก็บ เก็บ ไม่เก็บ อือหือ ไม่ค่อยชอบซูมนะเรา นี่ นี่เก็บไป เตรียมตัวตามเพื่อนไป เออ ตามเพื่อนไปจริงด้วย ไปเลย โหย ทำไมเว้ย อย่าไปย่อท้อ อืม แค่นี้เอง อย่างน้อยเราคะแนนเราก็เยอะกว่า ไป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  นี่แหละ เรียบร้อยไป เก็บเก็บนี้ด้วย สวย เออ อืม โอ้ย ระเบิด ไม่เป็นไร โอเค มา เข้ามา นี่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ดีมากเพื่อน อืม ไปดีกว่า เช็คหลัง ไม่มีนะ โอเค อืม อืม กัดกัด เรียบร้อย ไป โอ้ย โอ้โห โดนเข้าหลัง อือหือ เรียบร้อยเลย ไม่เป็นไร ฝีมือแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว มือใหม่หัดเล่น ไป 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 เจอกับบอทหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช้บอทมั้ง น่าจะคนแหละ แรงเนาะ เออ อืม สไลด์มาทำไม สไลด์มาทำไม นี่ โอ้โห อ้าว โอเค แต้มครบสามสิบแล้ว เปลี่ยนฝั่ง มา นำเยอะ นำเยอะ โอเค เริ่มยัง เอามา ลุยลุยลุย ไปเลยพวก อืม ฝั่งนี้ดีกว่า ไปเลย ไปเลย ศัตรูอยู่ข้างหน้า เก็บ สวย อือหือ มันต้องอย่างนี้ ไป ฟุบ มีไหม มีไหม ไม่มีนะ ไปข้างหน้าเลย เห็นศัตรูยิง เรียบร้อย เก็บ โอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย อือหือ อือหือ โห นี่ฝีมือเนี่ย ไอคนเมื่อกี้ นิ่งไปเลย เอาไป เรียบร้อย ไหนอีก มาไหนอีก ไป ลงไป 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 เร็ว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  ปาระเบิดไป ฟุบ รอฝั่งนู้น โอ้ มันจัดการหมดเลย ไม่โดนใครด้วย ไม่เป็นไร มา ไอ้นี่ นี่ โอ้โห โดนไม่ตาย มา ปุ๊บ เล็ง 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 โอ้โห ไม่โดนใครเลย อืม โดนอยู่แล้ว เฮ้ย อืม ไป อืม กระสุนหมด อือหือ เปลี่ยนช้า ขวานนี่แหละ สับไป อือหือ ไม่โดน โอ้ย ตายไม่ตาย โอ้ย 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 ไม่เป็นไร โอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ปุ๊บ โอ้ย โดน โอ้ย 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 ไม่โดนอีก อือหือ สับ อือหือ เรียบร้อย สับเรียบร้อย ไม่โดน สับ เก็บหมด โอ้โห มาเปลี่ยนปืน เอ้ย เปลี่ยนแม็ก อ้าว เออ มัวแต่จะเปลี่ยนแม็กตายไปแล้ว นี่แหละครับ ข้อเสียของปืนนี้ เปลี่ยนแม็กช้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไร อาศัยว่าลูกเยอะ ยิงมันๆ นี่ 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 เออ ไม่โดนใครเลยนี่หว่า ไป ช่างมัน เข้ามาเลยศัตรู อยู่ตรงไหน มา มาเพิ่มแรงให้พี่ซะดีๆ โอ้ย อะไรวะ ไหนวะ นี่ไง เอาเพื่อนเก็บแล้ว โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ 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 ไล่หลังมัน ปุ๊บ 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 นี่ เรียบร้อยไป โอเค เร็วๆ นั่นแหละ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ยิงโดนใครไปเนี่ย ไม่โดน อื้อหือ เป้งเป้งเป้งเลย ช่างมัน โอ้ย อื้อหือ เพื่อนเก็บไปแล้ว นี่ ช่วยเพื่อนอย่างน้อยก็ได้คะแนนเว้ย เพื่อนเร็วๆเพื่อน สวยเพื่อน ดีมาก เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวทวง ปาระเบิดไป ไม่โดนใครหรอก นี่นี่ยิงเอาสวย อุ้ย โอ้ย นั่นเกือบโดนนั่นน่ะ อือหือ จบซะแล้ว อู้หู อือหือ ได้ เอ็ม วี พี ไปครับ โอ้โห โอ้โห มันไม่น่าเป็นภาพช้าได้นะเนี่ย อือหือ นี่ช็อตนี้น่าจะได้อยู่ นี่ อือหือ ฟันอะไรวะนั่น เอาละครับ ถึงเวลาสมควรแล้ว ถ้าชอบ ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า ขอบคุณครับ